วันนี้กิจกรรมลงแปลงอีกวันนะคะ นี่ค่ะพี่ออนสาย7นะคะ มาดูแลน้องๆนะคะ
เอาอันนึง
น้องๆน้องลงแปลง วันนี้พร้อมนะคะ พร้อมมากแต่งตัวพร้อมมาก อันนี้พี่สายไหนคะ
สาย6ค่ะ
สาย6นะคะ
สาย8ค่ะ
นี่สาย8นะคะ พี่นิ่มของเรานะคะ อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ น้องๆขยันขันแข็งมากเลยนะคะ เกษตรกาฬสินธุ์รุ่นที่83นะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานมากเลยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ พี่ออนตั้งใจยืนดูน้องๆมากเลยนะคะ พี่ ตั้งใจดูน้องๆทำงานนะคะ พี่ออน เนาะคนนี้นะคะ คนนี้พร้อมมากเลย
มันบุกอ่ะ
มีงานพี่ๆคอยดูแลให้น้องๆ ทำกิจกรรมนะคะ
มาได้ก็มันขึ้นคือว่าม่อมบักไส้งามกับบักบอด
ตอนนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส
ผู้ใดม่อมไส้งามกับบักบอด
อากาศร้อนมากเลย น่าจะเกือบ40 องศาก็เป็นได้
เราเบิ่งต้นเรียน8 โมง
ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30แล้วนะคะ แต่ว่าแดดก็ยังร้อนอยู่เลย นี่นะคะเรียนเกษตรเราก็ต้องลงแปลงทุกวัน
แต่วันบอกว่าออนก็อยู่นี่
ใช่แล้ว
เราไปได้พูดไปเราไปให้ซุ้มหมองเล่นมาเนี่ย
ใช่ใช่นี่คือช่างภาพนะคะ ช่างภาพของเรานะคะ ช่างภาพประจำสโมสรรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ปากหมานิดนึงนะคะ
ถ่ายคนนั้นให้กิฟหน่อย
ใครคนไหน
มีแกล้งเพื่อนอีกแล้ว
ใครคนไหน
ว่าวันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยพี่ครีม
เห็นแต่ว่าพี่แจ๋วไปเลยเอ้ย
เอ้ยมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
นายกมาตรวจงานนะทุกคน ในสโมสร ลงมาตรวจงานนะคะกางร่มมาด้วย มาอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างที่น้องๆร้อนแดดนะคะนายกของเราก็จะกางร่มมา โอเค
คนรถ
ท่านนายกของเรา หน้ามืดมาเชียร์แล้วนี่นะคะตามมาด้วยเติ้งกับเอยทีม
ไม่เอาไม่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  โอ้จะแทงตาน่ารักเลย
อุ๊ยน่ารักจังเลยคิมิโนโตะ
มีผู้ชายถือลมให้
เปล่าคุณกั้งกูเองอะ
ถ้าภาพเผยแพร่ออกไปเราจะต้องโดนนักข่าว
เย็นนี้ค่ะ เย็นนี้ภาพเผยแพร่เย็นนี้เลยค่ะ
คือเราจะกั้งให้เอยกับเราแค่สองคนอะ
ใช่ต้น พูดเลยไม่เกรงใจร่ม
ในขณะที่น้องๆเขาก็ทำงานกันอยู่นะคะ แล้วพี่ๆสโมก็จะ ใช้ความเป็นพี่ที่ดีนะคะ
ยืนดูค่ะ
เออร้อนอ่ะเขาล่ม ไม่ล่มไปดูเลย
พี่ๆสโมนะคะ ทักทายได้นะคะ ไม่ ยืนคุมงานนะคะยืนสั่งการนะคะ
เปลี่ยนกันเด้อเปลี่ยนกันเด้อผู้ใดบ่ทันละเฮ็ดลงไปเฮ็ดซอยหมู่ เมื่อยแล้วนาเรื่องละ
อู้พี่ของเราหน้าเหลืองแล้วนะคะ น้องอาร์ต
อู้มาใหม่กันเลยได้ไหม
น้องอาร์ตค่ะ น้องอาร์ต
ครบดาราหนึ่งดาราหนึ่ง
เย็นนี้เจอกันในช่อง YouTube นะ
ครับครับ
เด้อเดี๋ยวกูแชร์ลงเพจ
มีอะไรพูดคุยไหมมีอะไรพูดไหม
มีเยอะเลยครับ
ฝากได้นะ
ช่างภาพน้องกูสั่งภาพถ่ายรูปให้น้องกูแน่
เอาได้
นี่ นี่นะคะ
ไอ้ห่วยบางนิ่งนะเอ๊ะ
โอ๊ ย ขอโทษ ขอโทษ
งับไปหนึ่งจังหวะไปดิ
โอ้โหน้องเติ้ลลงน้องเติ้ลนะคะลงไปถ่ายภาพ
เอานี้คุณมาเลี้ยวไหม
บอกว่าถอดเกือบเมื่อนั้นปะ
นะคะ ตีเมนเดอร์
ก็เสือบ่เห็นแต่แหละ
น้องเติ้ลของเรานะคะ
สายก่อนหน้านี้เขาขุดแปลงเล็กๆสายพวกเราขุดแปลงใหญ่ๆ
อันนี้เปลี่ยนจากช่างภาพไปเป็น
แมดโปรดักชั่น
กรรมกรแล้ว เปลี่ยนจากช่างภาพไปเป็นกรรมกรแล้วน้องเติ้ลก็ยืนเยอะๆว่าทำสู้ๆนะอย่างนี้นะ
ถ่ายรูปน้องนิเตอร์ถ่าย
โอเคนะคะนี่นะคะ
ถ่ายแนวนอนหน่อยถ่ายแนวนอน
ใหญ่เห็นว่ามือแรงไปดึงรูปนะ300 กว่าเลย
ถ่ายแนวนอนหน่อยอัพโหลด
บอกว่าเด้อนะกูว่ารักแค่
สวัสดีครับพี่เสียง
เอายังเย็ก
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ่ายคลิปยังเย็ก
เอา ถามด้วยนี่
ผมก็อยากขึ้นกล้อง
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
จะไปปลูกใส่ค่ะ
อันหน้าห้องเอาไปโลดเอาไปโลดเอาไปหลายๆเลย
เหนื่อยไหมครับท่านนายก
ไม่อ่ะ
กับท่านอุปะโอ้คือดำแท้ มาครับ อำสมสวนองุ่น
อันนี้เมื่อยมันนี้ไปเลยเต้นหรอ พักกันยังไง
ยังไม่เจอลูกเลย
นี่ไงยังสี่หรือเปล่ายังไป ไม่ ถึงมัดเดียว
สวัสดีสลีป
ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกครับ
แดดไหม
ไม่เท่าไหร่ครับลมวันนี้ดีหน่อย
ดีครับเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
วันนี้ไม่เหนื่อยค่ะ <laughs> วันนี้ไม่เหนื่อยแต่ว่าร้อนค่ะ
ตอนเย็นไปกินหมูกระทะครับ
เลี้ยงอยู่บ่
ผมไม่มีตังค์ครับ
เอาป้า
นี่ครับ พูดได้เลยครับ
โอ้ นี่ล่ะ
ครับครับ
อู้
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนร้อนค่ะร้อนร้อน
ใส่สูตรอะไรใส่สูตรอยู่ในรถ
นี่ครับดู
ฉันอยากไปแบบคนหลายที่จังฉันที่ฉันมาตอนนั้นไหม
มันห่องอ้าว
อีแก้ม อีแก้ม
ค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เลิกแล้วกำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคนสภาพแต่ละคนเต็มไปด้วยเหงื่อน้องเจสนะคะเหนื่อย
ไปรีบขอโทษ
นะคะโอ้นั่นนะคะวิดีโอนะคะเนี่ยวิดีโอวิดีโอวิดีโอค่ะวิดีโอนะคะกำลังจะกลับแล้วจะเลิกแล้ว